สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด หมอชลน่านพรรคเพื่อไทยจี้เอาผิดบิ๊กตู่ข้อหากบฏทำประเทศหายนะ ประชาชนยื่นฟ้องได้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสพรรคเพื่อไทย จังหวัดน่าน โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า รัฐประหารเมื่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นับเป็นเวลา สิบห้า ปี ได้ส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบัน และการรัฐประหารที่เกิดขึ้นทุกครั้ง ก็ทำลายประเทศ ทั้งเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงโอกาสในการพัฒนาประเทศ ปัจจัยหลักของการรัฐประหารคือการรักษาอำนาจ การกลัวการสูญเสียอำนาจ และใช้อำนาจของผู้นำเหล่าทัพ นายแพทย์ชลน่านระบุด้วยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ในขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นรองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง เป็นผู้ร่วมสนับสนุนนำกองกำลังเข้าทำการรัฐประหารเมื่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อมาได้รับการคุ้มครอง นิรโทษกรรมไม่ให้เป็นความผิดจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พลเอกประยุทธ์ได้ทำการยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้มรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทำให้การนิรโทษกรรม ผู้ทำการรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถูกยกเลิกไป และไม่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งบัญญัติรองรับนิรโทษกรรมเฉพาะผู้ทำการรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เท่านั้น รวมทั้งไม่ได้เขียนนิรโทษกรรมไว้ในกฎหมายอื่นใด นายแพทย์ชลน่านกล่าวด้วยว่าทั้งนี้ผู้ทำการรัฐประหารและผู้สนับสนุนมีความผิดฐานกบฏสมควรรับผิดชอบการกระทำแต่กลัวความผิดจึงมีการนิรโทษกรรมไว้ในรัฐธรรมนูญให้ถือว่าการกระทำนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญมิให้ถือเป็นความผิดการกระทำของพลเอกประยุทธ์ในครั้งนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาเป็นความผิดฐานกบฏล้มล้างการปกครองล้มล้างรัฐธรรมนูญตามปอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสาม ซึ่งอายุความยังไม่หมด เป็นอาญาแผ่นดินประชาชนสามารถฟ้องพลเอกประยุทธ์ได้นายแพทย์ชลน่านกล่าว พรรคเพื่อไทยจะต่อสู้เรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเพื่อให้คนที่กระทำความผิดได้รับโทษเพราะเป็นการกระทำที่ส่งผลให้ประชาชนเดือดร้อนไร้อนาคตทำลายประชาธิปไตยประเทศชาติเสียหายขาดโอกาสในการพัฒนาและจะป้องกันไม่ให้เกิดการรัฐประหารทำลายประชาธิปไตยอีกในอนาคตทั้งนี้เห็นควรแก้กฎหมายเรื่องอายุความในความผิดฐานกบฏจากรัฐประหารต้องไม่มีอายุความ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองศึกในพลังประชารัฐยกสุดท้ายแตกหักสะบักสะบอมเข้าสนามเลือกตั้ง เวลานี้จึงเป็นบททดสอบฝีมือของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอย่างแท้จริง ว่าจะทำพรรคให้เป็นสถาบันการเมือง ทุกคนรักกันได้อย่างที่พูด หรือจะแตกเละคามือ คลื่นลมในพรรคพลังประชารัฐดูเหมือนจะสงบนิ่ง แต่ความเป็นจริงแล้วกลุ่มที่คิดก่อการกบฏล้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังคงอยู่ดีมีสุข ด้วยเพราะว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคอยปกป้อง แม้เกมโหด ขาใหญ่ ในพรรค ที่คิดเรื่องไม่ยกมือโหวตไว้วางใจให้กับนายกรัฐมนตรีในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ จะแผนแตกถูกจับได้จนนำมาสู่การปราบกบฏ ด้วยการปลดกล่องดวงใจพลเอกประวิตร ทั้งร้อยเอกธรรมนัส และนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์พ้นรัฐมนตรี เกมถอนแค้นคนชื่อพลเอกประยุทธ์ จึงยังอยู่ในใจขาใหญ่และก๊วนสสเลือดแท้ประมาณสิบคนที่ยังคงมีความคิดล้มกระดานอยากให้ยุบสภา ทำเอาบรรดาสสส่วนใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐเอื้อมระอากับพฤติกรรมจ้องล้มล้างอำนาจรัฐบาลกันเองแต่ก็ขยับอะไรไม่ได้มาก เมื่อขาใหญ่กลุ่มนี้มีบารมีพลเอกประวิตรคุ้มศีรษะอยู่ คีแมนหลายคนจึงเลือกซ่อนเขี้ยวเล็บ เก็บเนื้อเก็บตัวไม่เปิดฉากรุกไล่ในช่วงที่ขาใหญ่กำลังเพลี่ยงพล้ำจากมาตรการปราบกบฏเพราะยังเกรงใจพลเอกประวิตร ถึงอย่างนั้น ก็ประมาทไม่ได้หากขาใหญ่ยังเดินแรงก็ใช่ว่ากลุ่มอื่นจะยอมไปตลอด แนวรบภายในพลังประชารัฐพร้อมปะทะ ฉะดะได้ทุกเมื่อ เงื่อนไขสำคัญคือ อายุรัฐบาลที่นับถอยหลังจะครบเทอม อีกประมาณหนึ่งปีกว่า ก่อนมีการเลือกตั้ง จะเป็นปัจจัยกดดันให้พรรค ต้องจัดการปัญหาภายในให้สะเด็ดน้ำ ไม่เช่นนั้น ย่อมสะเทือนเสถียรภาพทางอำนาจ ของทั้งสามปออย่างแน่นอน เรื่องที่จะกดดันให้พลเอกประวิตร ต้องตัดสินใจคือ จะเก็บร้อยเอกธรรมนัส เป็นแม่บ้านพรรคต่อ แลกกับปล่อยบางกลุ่มก๊วน ในพรรคที่ไม่ยอมรับแยกตัวออกไปจากพรรคหรือพลเอกประวิตรเลือกลดบทบาทหรือถอดร้อยเอกธรรมนัสพ้นจากสมการความขัดแย้งในพรรค เพื่อง้อบางกลุ่มก๊วนให้อยู่กับพรรคต่อ ปัญหาของคนระดับแกนนำพรรคกำลังลุกลามกัดกร่อนความเป็นเอกภาพ จนไม่เหลือชิ้นดีลงไปสู่ระดับจังหวัดเมื่อสสบางคน ไม่สวามิภักดิ์กับขาใหญ่ก็เริ่มหวั่นๆเพราะมีการยื่นคำขาดจะไม่ส่งเลือกตั้งครั้งต่อไป ความคืบหน้าล่าสุด ขัดแย้ง แตกแยกรัฐบาลพลังประชารัฐ ขยายบานปลาย วิเคราะห์การเมือง ไม่ว่าคนในทำเนียบรัฐบาล ไม่ว่าคนในพรรคพลังประชารัฐ จำเป็นต้องทบทวนศึกษา ศึกษาถึงมูลเชื้อ อันก่อให้เกิดความขัดแย้ง แตกแยก ทางการเมือง ทบทวนถึงราก ที่มาและการสะสมกระทั่ง ปะทุกลายเป็นความรุนแรงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือคำสั่งปลดสองรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง นั่นคือรูปธรรมอันเด่นชัด อย่างยิ่งที่สะท้อนความขัดแย้งระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ นายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐ คำสั่งนี้สัมพันธ์กับสถานการณ์ญัตติขอเปิดอภิปราย รายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ เห็นได้จากการแถลงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ามีการเคลื่อนไหว ล้มตน เห็นได้จากการแถลงจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าปฏิเสธว่าไม่มีอยู่จริง จากนั้นก็มีการตกลงร่วมระหว่างทำเนียบรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแสดงบทบาทในการทำความเข้าใจ และจัดพิธีกรรมให้กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากล่าวคำขอโทษพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยความมั่นใจว่า เรื่องนี้น่าจะจบ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีคือดัชนีชี้วัด เป็นการชี้วัดว่าเรื่องไม่ได้จบเพราะพระบรมราชโองการนี้ มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการในฐานะนายกรัฐมนตรี เท่ากับเป็นความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่เพียงแต่เป็นการดำเนินการ หลังจากมีการกล่าวคำขอโทษ และคะแนนเสียงพรรคพลังประชารัฐเป็นเอกภาพ หากที่สำคัญมิได้ปรึกษาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่ในสถานะผู้รับทราบเท่านั้น หากมีการศึกษาหากมีการทบทวน ความในก็จะสัมผัสได้ในลักษณะบานปลาย นั่นก็คือบานปลายจากที่ขัดแย้งระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับร้อยเอกธรรมนัส เป็นระหว่างประยุทธ์กับประวิตรวงษ์สุวรรณ ตรงนี้ต่างหากที่แหลมคม และมีโอกาสร้อนแรง ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่ปรับกลยุทธ์ลงพื้นที่ฐานเสียงพลังประชารัฐรัวๆโฆษกรัฐบาลโต้ยุบสภาย้ำอยู่ครบวาระ ยี่สิบ กันยายน รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาล เมื่อ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะมีกำหนดการลงพื้นที่ตรวจราชการเยี่ยมเยียนประชาชนอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์หน้ามีกำหนดลงพื้นที่ตรวจราชการและเยี่ยมเยียนประชาชนติดตามปัญหาน้ำท่วมหลายพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ส่วนรายละเอียดของกำหนดการแต่ละจุดที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปนั้นยังไม่ลงตัวทางผู้ที่เกี่ยวข้องจะได้หารือและสรุปกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้อย่างไรก็ตามมีข้อสังเกตตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์มีคิวลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาจังหวัดชัยนาท สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาและชลบุรี สิบเจ็ด กันยายนและเตรียมลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยส่วนใหญ่จังหวัดที่นายกลงพื้นที่ไปล้วนเป็นพื้นที่ฐานเสียงของพรรคพลังประชารัฐที่มีรัฐมนตรีและสสของพรรคอยู่ในกลุ่มสนับสนุนนายกรัฐมนตรีเป็นหลักอาทิเช่นได้แก่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรมและสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐฐานเสียงจังหวัดสุโขทัยนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและสสจังหวัดชัยนาทนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานและสสจังหวัดชลบุรีนายอิทธิพลขุนปลื้มรัฐมนตรีวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีเป็นต้นมาอย่างไรก็ตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์นั้นเกิดขึ้นท่ามกลางการจับตาว่าพลเอกประยุทธ์กำลังส่งสัญญาณเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งในครั้งต่อไปหรือไม่ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะเหลือวาระการดำรงตำแหน่งอีกปีกว่าก็ตามขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเองนั้นแม้จะมีภาพความเหนียวแน่นระหว่างกลุ่มสามปอออกมาก็ตามแต่ก็ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่เป็นระยะล่าสุดแต่งตั้งพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยานักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สิบเอ็ดน้องรักเข้ามาดำรงตำแหน่งเลขาธิการเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐอีกทั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ยังคงรั้งเก้าอี้เลขาธิการพรรค นางนฤมลพินโยสินวัตรก็ยังเป็นเหรัญญิกเหมือนเดิม รวมทั้งพลเอกประวิตรก็ยังคงเดินสายไปร่วมงานและพบปะกับบรรดารัฐมนตรีและสสเช่นกัน โดยในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้พลเอกประวิตรมีกำหนดการเดินทางตรวจราชการความพร้อมรับมือน้ำท่วม และการบริหารจัดการน้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกครั้ง นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นเรื่องปกติภาระหน้าที่ของท่านนายก ต้องการเข้าไปช่วยเหลือ แก้ไขปัญหา ให้กับประชาชนรวมถึงได้รับทราบถึงความเดือดร้อนอย่างใกล้ชิด แต่ไม่ได้หมายความว่านายกลงพื้นที่นั้นแปลว่าจะต้องมีการยุบสภา ถือเป็นคนละเรื่องกัน ไม่อยากให้หยิบยกการลงพื้นที่ของนายก โดยเฉพาะการเร่งแก้ปัญหาน้ำท่วม มาเป็นประเด็นทางการเมือง ว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าจะมีการยุบสภา ยืนยันว่ารัฐบาลจะอยู่ครบวาระ และไม่มีเหตุผลอะไรต้องยุบสภา เนื่องจากขณะนี้สสพรรคร่วมรัฐบาลเองก็ยังให้การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นอย่างดี